ตุ้ม โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chillax English นะครับผม อันนี้เป็น EP แรกของรายการนี้เลย ซึ่งอาร์มก็จะทำเป็นซีรีส์นะครับ เพื่อจะสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่ขั้น beginners จนถึงขั้น advanced นะครับผม แล้วก็จะมี live session ทุกอาทิตย์นะครับผม เพื่อจะมาตอบคำถามทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนมีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เรียนมานะครับ ถามได้เลย แต่ก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอนะครับว่าใครสนใจใน live session มั่ง อาร์มจะได้plan วันถูกแล้วก็plan เวลาถูกนะครับ ว่าจะสอนวันไหนเวลาไหนอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ โอเค EP แรกของเรานะครับ อาร์มจะสอนเรื่อง present simple tense หรือว่าเป็น tense ที่เราทำอะไรบางอย่างเป็นชีวิตประจำวัน tense นี้ง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยง่ายจริงๆ โอเค tense นี้นะครับ ที่อาร์มพูดไปก็คือมันเป็นการทำอะไรบางอย่างเป็นชีวิตประจำวันใช่ไหม ก็คือสิ่งที่เราทำอ่ะมันต้องเกิดขึ้นทุกวัน หรือว่าเกือบทุกวันนะครับผม แต่มันก็จะมีกฎนะครับว่าประธานนะครับจะเป็น I you we they บวกกับ verb verb ซึ่งเป็นกริยา กริยาคืออะไร กริยาคือการทำอะไรบางอย่างนะครับผม ถ้าประธานเป็น I you we they นะครับ ไอ verb เนี่ยกริยาเนี่ยเราไม่ต้องเติมอะไรเลย ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ว่างเปล่าไม่ต้องเติมอะไรเลย ก็เป็นปกตินะครับ แต่ถ้าเป็น tense อย่างอื่นนะครับ เช่น past tense ซึ่งเป็นอดีตอย่างเงี้ย ต้องเติม ed บางคำนะครับ หรือว่า tense continuous หรือว่า tense ที่แบบเรากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ก็ต้องเติม ing นะครับ แต่ไอ้ tense ที่เราเรียนอยู่ตอนเนี้ย present simple tense อะไม่ต้องเติมอะไรเลย ง่ายมากนะครับ ส่วนต่อไปถ้าประธานเป็น he she it ล่ะ ถ้าประธานเป็น he she it นะครับ verb ตามหลังนะครับ ต้องเติม s หรือว่า es หรือว่า ies นะครับผม แล้วแต่คำ verb ของมัน ซึ่งเราจะโชว์ตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเติม s ตอนไหน อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เราดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เราเห็นว่าเด็กคนนี้เรียนหนังสือนะครับ ถ้าเราเป็นเด็กคนนั้นน่ะ ประธานนะครับ เราต้องเป็น I verb กริยาเป็น study นะครับ เด็กเขาบอกว่า I study every day แปลว่าเด็กคนเนี้ยเขาเรียนหนังสือทุกวันนะครับผมเห็นไหม I study every day โอเค ต่อไป คนนี้เขากำลังสวดมนต์อยู่ แล้วถ้าเราเป็นเขา เราก็จะบอกว่า I pray almost every day แปลว่าฉันสวดมนต์เกือบทุกวันนะครับ ดีมาก very good นี่3 I walk to school ทุกคนเห็นความแตกต่างอันสุดท้ายกับอีก 2 อันก่อนหน้านี้ไหมว่าแตกต่างกันยังไง สิ่งที่แตกต่างคืออันที่ 3 นะครับ มันไม่มี every day แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า tense อะมันโชว์ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอะทำทุกวันอยู่แล้ว หรือว่าเกือบทุกวัน เราก็ไม่ต้องเติม every day หรือว่าทุกๆวันย้ำก็ได้นะครับ เห็นไหม เหมือนที่อามใส่ ไม่ต้องใส่ every day ก็ได้ ก็มีความหมายว่าเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปกันดีกว่าครับผม โอเค เรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าประธาน he she it ประธาน I you we they อย่างเงี้ย ตามหลังแล้ว verb ต้องเติมอะไรมั่ง โอเค ไปดูกันนะครับ อันแรกเลย we คือประธาน we study every day ประธานไม่ต้องเติมอะไรนะครับ They study every day เห็นไหมประธานเป็น they study เป็น verb เป็นกริยา ก็ไม่ต้องเติมอะไรนะครับ แล้วถ้าเป็น he ล่ะ เห็นไหมประธานเป็น he นะครับ แต่เนี้ยมันเติม ies เพราะว่ามันเป็นคำที่มีข้อแม้นะครับว่าต้องเติม ies ไม่ใช่ s นะครับผม เห็นไหม เราก็ไปดูอันนี้ he she it กริยาต้องเติม s โอเค He studies every day ต่อไป she เหมือนกันเห็นไหม he she it กริยาต้องเติม s เห็นไหม She studies every day เห็นไหมครับ แต่กริยาบางคำนะครับ ที่ลงท้ายด้วย y เนี่ย ไม่ต้องเติม ies อย่างเช่นคำนี้ prays สวดมนต์นะครับ He prays almost every day. She prays almost every day เห็นไหม แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคนไม่ต้องจำเลยว่าศัพท์ไหนต้องเติม ies ศัพท์ไหนต้องเติม s ต้องเติม s เติม ies อย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเรียนไปเรื่อยอย่างเงี้ย แล้วเราอ่านบทความอ่านหนังสือไปเรื่อยภาษาอังกฤษเงี้ย เราก็จะชินกับมันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจำอะไรเลย เพราะว่าการจำเนี่ยทำให้เราเรียนช้านะครับ แล้วทำให้เราแบบเรียนอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ก็พยายามทำให้ชีวิตเราอะคลุกคลีอยู่กับภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะครับ โอเค อันนี้เราง่ายมาก I you we they กริยาก็เป็น walk ธรรมดา โดยที่เราไม่ต้องเติม s อะไรนะครับ โอเค We walk to school. They walk to school. He นะครับ อันนี้ 3 he walks to school ประธานเป็น he she it กริยาต้องเติม s นะครับ ต่อไป She walks to school เห็นไหมครับเติม s อ้อลืมบอกไปนะครับ I คือฉันนะครับ you you คือเธอ we we คือพวกเรา แล้วก็ they they คือพวกเขา he คือผู้ชายคนนั้น she she คือผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ it it คือมันนะครับ เป็นสัตว์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ต่อไปเรามาลองกันดีกว่าว่าเพื่อนพี่น้องทำได้ไหมโอเค อาร์มก็จะให้เวลานะครับ ประมาณ 20 วิ หรือ 30 วินะครับ ลองทำดูว่าทุกคนจะเติมคำถูกไหมนะครับผม ไปลองดูนะครับ โอเค อาร์มจะมาเฉลยนะครับผม ตูม โอเคเฉลยแล้ว เห็นไหม ถ้าคนที่ทำถูกหมดก็เก่งมากนะครับ ส่วนคนที่ ทำถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไร เพราะว่าอาร์มก็ตอนที่อาร์มเรียนอาร์มก็ทำผิดตลอดเลยนะครับ แต่เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยเรียนไปเรื่อยก็จะเก่งขึ้น โอเค เห็นไหม We play basketball พวกเราเล่นบาสเกตบอล They play volleyball พวกเขาเล่น volleyball. He plays badminton ผู้ชายคนนั้น เล่นแบดมินตัน She plays tennis ผู้หญิงคนนั้นเล่นเทนนิส เห็นไหมโอเคครับอาร์มจะไม่พูดซ้ำดีกว่า เพราะว่ามันจะยาวไป โอเค ต่อไปอาร์มจะมาอ่านนะครับ อ่านบทความ นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ เอาไว้แบบใช้แบบออกเสียงตาม หรือว่าเห็นเป็นตัวอย่างว่า tense อันเนี้ยใช้ยังไงในประโยคนะครับ เพราะว่าอาร์มได้เลือกบทความที่ใช้ present simple tense หมดเลยนะครับผม ก็ไปฟังกันนะครับ โอเค I get up at 7 o'clock every morning on weekdays. I brush my teeth and get dressed. Then I have breakfast with eggs, honey, butter, cheese, olives, and tomatoes. I prefer drinking orange juice. After breakfast, I leave home at about 8 o'clock and go to school by school bus. I have lessons between 8:30 in the morning and 3 o'clock in the afternoon. I have lunch with my friends at school at 12:15. After school, I attend my music course at 3:15 and play beautiful songs with my violin. I usually arrive home at about 5 o'clock and watch some cartoons on TV. I do my homework and have dinner with my family at 8 o'clock. After dinner, I go to my room and listen to music. I sometimes go online and search information about my school subjects. I read a book before I go to bed. I always sleep at 9:30.
On Saturdays, my family and I usually go to a supermarket and do shopping. We sometimes go to the cinema and watch a film. In the afternoons, we go for a walk in the park and feed the birds there. On Sundays, my family and I always visit my grandparents. They live in a village and they have some animals. I play with their dog, Goldie, and milk the cows. Sometimes I pick fruits or vegetables from their garden. Cherries and plums are my favorite. My grandmother makes her delicious strawberry cake and serves tea with it. We all sit in the living room and talk to each other. We sometimes play games. In the afternoon, we go back home at about 4 o'clock. อาร์มอ่านเสร็จแล้วครับ ก็ทุกคนสามารถฟังแล้วก็อ่านตาม หรือว่าดูอย่างที่อาร์มบอกไปว่าดูตัวอย่างว่า tense เนี่ยใช้ไงในประโยคนะครับผม เพราะมันจะช่วยมากๆเลย การที่เราอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหรือว่าอ่านบทความบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่า tense นั้นนะใช้ยังไงในประโยคจริง แล้วก็เราก็จะเรียนรู้ศัพท์จากการอ่านหนังสืออ่านบทความด้วยนะครับผม คนที่นี่นะครับเขาจะไม่ค่อยเรียน grammar กัน เขาจะอ่านหนังสือเป็นส่วนใหญ่ แล้วเขาก็จะคุ้นชินกับการจัดประโยคกับการใช้คำอย่างเงี้ย แล้วก็สมองมันก็จะเอาไปใช้ได้เองตามธรรมชาตินะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้จบแล้วนะครับ EP ต่อไปอาร์มก็จะมาสอนเกี่ยวกับ present continuous tense นะครับ เป็น tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่น อาร์มจะบอกว่าอาร์มกำลังสอนทุกคนอยู่ อาร์มก็จะบอกว่า I'm teaching you guys อาร์มกำลังสอนอยู่นะครับผม นั้น EP หน้าเราเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ